แบบเขาก็รีบโทรแจ้ง โรงพยาบาลเนาะให้ส่งรถฉุกเฉินมารับภรรยาเข้าไปโรงพยาบาลนะคะทุกคนป้าบัวก็เลยว่าแบบมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจเนาะก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังเนาะตอนนี้ป้าบัวก็เล่าไป3เรื่องแล้วนะคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องนี้น้องติ๊กน้องติ๊กจ๋า ป้าบัวจดไว้ก่อนนะ น้องติ๊กรักบ้านเกิดขอบคุณมากๆค่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องนี้ก็คือบ้านป้าบัวก็เลี้ยงแมวนะคะสำหรับคนที่เลี้ยงแมวนะคะเลี้ยงแมวไว้ที่บ้านนะคะก็ ให้ฟังเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะ มีคนไปสัมภาษณ์คนเนี้ยซึ่งเป็นคนป่วยเนี่ยเขาบอกว่าเขาโดนแมวข่วนตรงบริเวณเนี้ยบริเวณนิ้วกลางเนี่ยนะคะ โดนแมวข่วนเป็นแผลนิดนึงแต่มันลึกเข้าไปในเนื้อแหละแต่เป็นแผลนิดนึงก็คือคนเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเนี่ยโดนแมวหมาข่วนนี่เป็นเรื่องปกติเนาะป้าบัวก็โดนประจำทั้งโดนตบนะตบเนี่ยเวลาไปจับตัวเขาเนี่ยเขาจะตบจิกเอามืออย่างเงี้ยเลยค่ะทุกคนมันก็จะเป็นแผลนิดๆหน่อยๆรอยขีดข่วนนะแต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาตรงที่ว่ามัน มาโดนเส้นเลือดมั้งน่าจะเป็นเส้นเลือดเนี่ยตรงนิ้วเนี่ยค่ะแล้วก็ <coughs> มันก็ลามเข้าไปนะคะลามเข้ามาตามเนี่ยเป็นแผลเต็มเลยเต็มมือเต็มมือเต็มมาจนถึงตรงนี้เลยนะคะภายในเวลา1อาทิตย์ค่ะทุกคนเป็นแผลแบบเต็มเลยนะคะเป็นแผลแบบเป็นดวงเป็นดวงเป็นดวงเลยค่ะเนาะก็เลยป้าบัวเห็นคลิปแล้วก็เลยเนาะเราบ้านเราก็เลี้ยงแมวก็เลยอยากจะมาบอกทุกคนนะคะเตือนภัยว่า ถ้าโดนแมวข่วนเนี่ยต้องรีบทำความสะอาดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์รีบล้างนะล้างแอลกอฮอล์ล้างสบู่ล้างอะไรให้เรียบร้อยเลยนะคะทุกคนเพราะว่าไม่แน่คือถ้าแมวมีเชื้อเนี่ยเชื้อเข้าไปในกระแสเลือดได้เนี่ยวิ่งทั่วร่างเลยเพราะว่าเส้นเลือดของเราเนี่ยไปทั่วร่างกายของเราใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะก็ให้ทุกท่านระมัดระวังเรื่องของการถูกสัตว์เลี้ยงขีดข่วนด้วยค่ะเนาะป้าบัวก็เลยรีบมาเตือนภัยทุกคนเนาะค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งเนาะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ป้าบัวค่อนข้างสะเทือนใจเนาะเพราะว่ามันไม่ควรจะเกิด มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเนาะ ก็เดี๋ยวเอาเรื่องนี้ก่อนแล้วกัน อีกเรื่องหนึ่งถ้าทันก็ค่อยว่ากันเนาะเรื่องนี้เขาเป็นเรื่องซึ่งเขียนออกมาเล่าโดย ผู้ป่วยซึ่งเป็นโรคหลอดเลือดสมองค่ะทุกคน เขาบอกว่าเมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ย ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่แข็งแรงมากๆเลยนะคะออกกำลังกายโดยการปั่นจักรยาน ทุกวันแล้วก็เดินไม่ต่ำกว่า 5,900 ทุกวันนะคะ แต่ว่า เขาก็ยังเป็นโรคหลอดเลือดสมองทุกคนฟังไว้นะคะเขาก็ยังเป็นโรคหลอดเลือดสมอง มีอยู่วันหนึ่งผู้หญิงคนนี้เขาก็ลุกขึ้นเนาะเมื่อเขาลุกขึ้นยืนเขาก็รู้สึกแบบวิงเวียนศีรษะวิงเวียนศีรษะค่ะสิ่งรอบตัวเหมือนแบบมันโคลงเคลงมันสั่นไหวมือเท้ารู้สึกว่าอ่อนแรงแขนขาอ่อนแรงค่ะทุกคน ก็เลยไปที่โรงพยาบาลนะคะเมื่อไปโรงพยาบาลผลของการวินิจฉัยของหมอบอกว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูง เลือดเนี่ย ไปเลี้ยงสมอง ได้น้อยแล้วก็สมองซีกขวาแตกนะคะสมองซีกขวาแตกเขาก็เลยต้องเข้าห้อง ICU เพื่อทำการผ่าตัดแล้วก็นอนพักอยู่โรงพยาบาลอีกไม่น้อยกว่า15 วันค่ะทุกคน และเมื่อเขาออกจากโรงพยาบาลนะคะทุกๆวันน่ะก็จะต้องกินยาที่หมอให้เนี่ยอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเนาะ และที่แย่ที่สุดก็คือเธอต้องนั่งบนรถเข็นค่ะทุกคน เพราะแขนขาอ่อนแรงไม่มีแรงนะคะทีนี้เธอก็มาคิดนะคะมาคิดว่าเอ๊ะออกกำลังกายทุกวันนะคะเหล้าก็ไม่กินบุหรี่ก็ไม่สูบเนาะแล้วก็ดูแลสุขภาพอย่างดีแล้วทำไม